รู้ผลรับเงินไวใน 1 ชั่วโมง ไม่ต้องสมัครเองผ่านแอป PROMISE ลงทะเบียนและไปที่สาขาได้เลย คลิปนี้จะมาแนะนำสินเชื่อ PROMISE นะครับ ซึ่งเป็นสินเชื่อตัวหนึ่งที่ผมเช็คจากยอดของคนที่มาสมัครสินเชื่อผ่านลิงก์ของผมเนี่ย พบเลยนะครับว่ายอดผ่านค่อนข้างจะสูงกว่าตัวอื่นๆเลยนะครับนะ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังเป็นสินเชื่อไม่กี่ตัวนะครับ ที่คุณไปที่สาขาเพื่อสมัคร แต่อนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมงนะครับ แถมทำงานแค่เดือนเดียวเนี่ยก็สามารถสมัครได้เลยนะครับ ใครที่เพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยและต้องการเงินด่วนนะครับ PROMISE เนี่ยเป็นคำตอบที่ดีมากเลยนะครับ แต่มีข้อแม้นิดนึงนะ คุณต้องมีสลิปเงินเดือนนะครับ ยังไงก็ขอฝากนิดนึงนะครับ สมัคร PROMISE ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมให้คะแนน 6.5 เต็ม 10 เลยนะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าทุกคะแนนเนี่ยมันมีความหมายของมันอยู่นะครับ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะว่าทำไมตัวเนี้ย PROMISE ถึงได้คะแนนเท่านี้นะครับ แต่ก็ต้องบอกกันมิจฉาชีพมาแอบอ้างเลยนะครับ PROMISE เนี่ยคุณต้องไปสมัครที่สาขาเท่านั้นนะครับ ไม่มีการสมัครผ่าน LINE Facebook ข้อความ TikTok ต่างๆ เลยนะครับ ไม่มีการโอนเงินก่อนนะครับนะ ถ้าเกิดคุณต้องโอนจ่ายอะไรก่อนเนี่ย นั่นคือมิจฉาชีพแฝงตัวมานะครับนะ แยกให้ออกนะครับ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ก็เป็นช่องทำเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อถูกกฎหมาย 100% นะ ใครสนใจเนี่ยสามารถกดติดตามได้ทั้งเพจ YouTube และ TikTok ได้เลยนะครับ จุดเด่นที่เขาแนะนำเลยนะ สินเชื่อส่วนบุคคล PROMISE อนุมัติทันใจใน 1 ชั่วโมง สมัครง่ายอนุมัติไว รับวงเงินสูงสุดไม่เกิน 300,000 บาท ส่วนตัวนะครับ ผมแนะนำว่า ทำงานเดือนเดียวเนี่ยคุณก็สามารถสมัครได้นะครับ ขอให้คุณมีสลิปเงินเดือนเท่านั้นเองนะครับ และส่วนเรื่องอนุมัติไวเนี่ยไวจริงนะครับนะ ภายใน 1 ชั่วโมง แต่ก็มีข้อแม้ของเขานะครับ ก็คือคุณเนี่ยต้องไปยื่นเอกสารก่อน 18 นาฬิกานะครับ ในวันธรรมดานะ และต้องไม่มี ปัญหาอะไรทางเทคนิคเลยนะครับ อย่างเช่นแบบเน็ตใช้ไม่ได้ ไม่สามารถส่งเอกสารเข้าสำนักงานใหญ่ได้อะไรประมาณนี้ต้องไม่มีปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นผมแนะนำเลยนะ คุณก็ไปสมัครตั้งแต่ช่วงบ่ายอะไรพวกนี้เลยจะดีกว่านะครับ จะได้รับเงินทันทีนะครับ มาพูดถึงเรื่องการให้คะแนนของผมหน่อยนะครับ เต็ม 10 คะแนนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ไม่ได้ให้มั่วๆแน่นอนนะ ข้อที่1นะครับ ไม่ต้องไปสาขาธนาคารนะครับ อันนี้หักคะแนนนะครับ เพราะว่าต้องไปสาขานะครับ อันที่2นะครับ ไม่ต้องไปยืนยันตัวตนนะครับ ผมไม่หักเพิ่มแล้วกัน เพราะว่าคุณต้องไปสาขาอยู่แล้วอะนึกออกใช่ไหม อันที่3นะครับ ไม่ต้องส่งสลิปเงินเดือน แต่ต้องส่งสลิปเงินเดือนนะครับ อันที่4ไม่ต้องส่งเอกสารอื่นๆนะครับ แต่ต้องส่งเอกสารอื่นๆนะครับ โดนไป2คะแนนแล้วนะครับนะ การให้คะแนนผมนี่โหดร้ายพอสมควรเลยนะ อันที่5นะครับ รู้ผลภายในวันนะครับ และอันที่6รับเงินภายใน1วันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมีกติกานิดนึงคือ เราต้องไปก่อน6โมงเย็นและไม่มีปัญหาหรือเหตุขัดข้องใดๆนะครับ ผมให้ผ่าน2อันนี้เลยกันนะครับ อันที่7นะครับ ลงทะเบียนไม่เยอะมากนะครับ ชื่อนามสกุลที่อยู่อาศัยเบอร์ติดต่อก็น่าจะประมาณนี้นะครับนะ ไม่ได้แบบต้องแบบเยอะมากๆขนาดนั้นนะครับ อันที่8ลูกค้าใหม่กู้ได้ไม่มีปัญหานะครับ อันที่9ไว้ตัดคะแนนเพิ่มเติมซึ่งก็ ไม่มีนะผมไม่มีคะแนนไม่มีปัญหากับตัวนี้แล้วกัน อันที่10นะครับผมยังไม่ได้กู้ตัวนี้นะครับให้ครึ่งคะแนนพอนะครับนะถ้ากู้ผ่านแล้วผมให้1คะแนนถ้าเกิดผมกู้ไม่ผ่านให้0นะครับนะอันนี้ เป็นความเจ็บช้ำน้ำใจในตัวเองนะครับนะแต่ถ้าตัวไหนยังไม่ได้กู้เนี่ยผมก็บอกตรงว่าผมไม่ได้กู้นะตัวนี้ผมก็ไม่ได้กู้นะครับเพราะว่ามันเป็นการกู้ที่สาขาคือคุณก็ไปที่สาขาเท่านั้นเองนะครับนะก็ตามนี้เลยกันนะครับ PROMISE ผมให้ 6.5 คะแนนเต็ม 10 นะครับ สำหรับเรื่องรายละเอียดนะครับเงินก้อนโอนเข้าบัญชีไม่ใช้ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยนะครับเพราะมันโอนเข้าบัญชีเราเรียบร้อยแล้วอะเข้าใจใช่ปะวงเงินสูงสุด 300,000 บาทหรือ 5 เท่าของรายได้นะครับยอดชำระขั้นต่ำ 3% ของยอดคงเหลือนะครับหรือไม่ต่ำกว่า300 บาทนะแต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าคุณคำนวณที่ 5% ดีกว่านะก็ประมาณหมื่นละ500 บาทต่อเดือนแล้วกัน ดอกเบี้ยไม่เกิน 25% ต่อปีนะครับซึ่ง PROMISE เนี่ยมันจะแปลกนิดนึงเขาคิดดอกเบี้ย 15% บวกค่าธรรมเนียม 10% แต่ก็คือสรุปอะดอกเบี้ยบวกค่าธรรมเนียมอะ 25% ต่อปีนะครับนะก็ประมาณหมื่นละ7 บาทต่อวันนะครับ อันนี้บอกนิดนึงนะครับ PROMISE เนี่ยให้เงินก้อนโอนเข้าบัญชีก็จริงนะครับแต่พอเราจ่ายเงินคืนไปแล้วเนี่ย เราสามารถโทรหา PROMISE หรือว่าไปติดต่อที่สาขาเนี่ยเพื่อ ขอเงินที่เราคืนไปแล้วอะเงินต้นนะครับไม่รวมดอกเบี้ยนะเงินต้นที่เราคืนไปแล้วเนี่ยกู้ออกมาใหม่ได้เลยนะครับนะ คุณสมบัตินะครับบุคคลอายุตั้งแต่ 20-64 ปีจำกัดเฉพาะผู้มีสัญชาติไทยบุคคลที่มีรายได้ต่อเดือน 8,000 บาทขึ้นไปอายุการทำงานปัจจุบัน 1 เดือนขึ้นไปมีที่พักอาศัยหรือที่ทำงานอยู่ในเขตพื้นที่ให้บริการมีหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะครับเอกสารที่ต้องใช้ในการสมัครนะครับบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนตัวจริงอายุไม่เกิน60วันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสมัครผ่านแล้วกันนะครับได้เงินไปใช้ยามฉุกเฉินหรือว่าลงทุนอะไรบางอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครกู้ผ่านแล้วรบกวนนิดนึงนะครับมาบอกหน่อยนะครับนะเพราะว่าการกู้ผ่านเนี่ยมันเป็นกำลังใจเชิงบวกให้กับคนอื่นๆนะครับลองนึกดูครับถ้าเกิดว่าผมพูดคลิปอะไรบางอย่างไปสินเชื่อตัวเนี้ยคุณกู้ผ่านอ่ะ แต่ทุกคนมาบอกหมดเลยว่ากู้ไม่ผ่านกู้ไม่ผ่านกู้ไม่ผ่านอ่ะคนต่อๆไปเนี่ยเขาก็จะไม่กล้ากู้กันใช่ไหมครับดังนั้นมาช่วยกันหน่อยนะ บอกว่ากู้ผ่านก็จะช่วยคนอื่นเนี่ยเห็นมีกำลังใจได้ขึ้นเยอะเลยนะสินเชื่อที่ผมเอามาเนี่ยมันกู้ได้จริงนะครับนะมีแค่บางส่วนนั้นที่ว่าเอามาเสร็จแล้วเขาอาจจะปิดไปแล้วเขาอาจจะยกเลิกไปแล้วเนี่ยทำให้มันกู้ไม่ได้นั่นเองนะครับ ฟังถึงตรงนี้แล้วนะครับรบกวนนิดนึงนะพิมพ์คำว่าฟังจบแล้วหน่อยนะครับนะให้ผมได้ชื่นใจนิดนึงนะก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับทุกคนที่ฟังจบตรงนี้เลยนะครับ อยากจะช่วยง่ายๆก็ได้เลยนะครับนะก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมนะครับก็จะเป็นการสมัครสินเชื่อธรรมดาเลยนะครับคุณก็สมัครตามปกตินั่นเองนะครับส่วนผมก็ได้ค่าขนมกันนิดนึงนิดนึงนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับหรือจะซื้อของซื้อขนมผ่านแอป Shopee Lazada ก็ขอบคุณมากๆเหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับสามารถกดที่ลิงก์นี้ใต้คลิปเพื่อคุยกับผมโดยตรงได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ตอบเร็วขนาดนั้นนะครับแล้วก็ ผมแค่แนะนำสินเชื่อเท่านั้นนะครับนะจะไม่มีการโอนก่อนนะจำไว้เลยนะครับว่ามีการโอนก่อนเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยคือมิจฉาชีพทันทีนะครับห้ามโอนก่อนโดยเด็ดขาดนะครับเพราะตอนนี้มีมิจฉาชีพเนี่ยเอาคลิปผมไปใช้เอาหน้าผมไปใช้ในช่องทางอื่นด้วยนะครับระวังกันให้ดีๆนะบอกต่อกันด้วยนะครับหรือจะถามที่คอมเมนต์ใต้ YouTube ก็ได้นะครับนะอันนี้ผมแนะนำเฉยๆนะสำหรับคนที่ต้องการด่วนมากๆนะบางทีในคอมเมนต์ใต้ YouTube เนี่ยมีคนถามมาแล้วแล้วผมก็ตอบไปแล้วนะครับมันน่าจะช่วยคุณได้ระดับหนึ่งเลยนะครับและรบกวนสอบถามให้ละเอียดให้ผมเข้าใจด้วยนะครับหลายๆคนถามสั้นมากๆโดยไม่บอกด้วยซ้ำว่าเป็นแอปอะไรหรืออะไรพวกนี้ทำให้ผมเนี่ยไม่รู้ว่าคุณกำลังถามอะไรด้วยซ้ำนะยังไงก็ระวังสินเชื่อนอกระบบและมิจฉาชีพเนี่ยมาแอบอ้างสินเชื่อถูกกฎหมายด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าสมัครทาง LINE ข้อความ TikTok ได้เนี่ยนั่นคือมิจฉาชีพแฝงตัวมานะครับนะผมเตือนหลายๆคนหลายๆคลิปไปแต่ก็ยังมีคนพยายามไปสมัครช่องทางนั้นอยู่ดีนะครับนะและถ้าเกิดว่าต้องโอนเงินก่อนแจกค่าธรรมเนียมก่อนวางเงินก่อนหรือเราต้องเอาเงินของเราเนี่ยออกมาเพื่ออะไรบางอย่างก่อนเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าคุณกำลังเจอมิจฉาชีพอยู่นะ เพราะว่าสินเชื่อของจริงเนี่ยเขาหักเงินจากยอดสินเชื่อเราเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับช่องผ่อนยืมกู้ออมแนะนำเรื่องสินเชื่อก็จริงแต่ไม่ได้แนะนำให้คุณไปกู้เงินมาใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับคุณจะกู้เงินก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยต้องการสร้างรายได้ใหม่ต้องการสร้างอาชีพใหม่หรือว่า คุณน่ะ ประสบปัญหาอะไรบางอย่างอุบัติเหตุเนี่ยคุณจะไม่ต้องใช้เงินด่วนเนี่ยคุณถึงจะต้องกู้เงินนะครับเก็บวงเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉินยามจำเป็นจะดีกว่านะครับยังไงก็ขอให้ผ่านปัญหาวิกฤตการณ์การเงินในช่วงนี้ไปให้ได้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ